สำหรับจังหวัดยะลาของเรานะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย เราก็ขยายผลการทำงานการแก้ปัญหาความยากจนแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำ ที่เราทำงานร่วมกับบพทมา สอง ปีเนี่ยนะคะ ยกระดับขึ้นมาให้เป็นงาน เอส อาร์ เอ หรือที่เรียกว่า เอ่อ Strategic Research Area ก็คือเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์การวิจัยเพื่อการแก้ปัญหาความยากจนจังหวัดยะลา พอเราเริ่มทำงานมาในช่วงระยะหนึ่งนะคะ เอ่อ เรามีนักวิจัยทั้งหมด ห้าสิบเก้า คน ซึ่งมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา แล้วก็วิทยาลัยชุมชนจังหวัดยะลา แล้วก็ยังมีทาง เอ่อ มทรศรีวิชัยด้วยเนี่ยนะคะ เข้ามาทำงานร่วมกันเนี่ย การทำงานเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องมาพูดคุยกัน เพื่อที่จะมาถอดบทเรียนร่วมกันว่า เราเริ่มทำงานไปในช่วงแรกๆเนี่ย แล้วเราจะมาดูว่าเรามาถูกทางไหมหรือว่ามันยังมีอะไรที่ยังเป็น ขาดตกบกพร่องหรือเป็นแกลบอยู่ เราก็จะได้เติมเต็มได้ ได้ ได้ทันแล้วก็ถูกทาง ก็เลยจัดกิจกรรม สอง วันนี้นะคะ วันที่ เก้า สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย เพื่อให้ทางทีมที่ปรึกษา แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ทั้งในพื้นที่แล้วก็ส่วนกลางเนี่ยนะคะ เขาได้มาฟัง แล้วก็พวกเราก็ได้มาฟังซึ่งกันและกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน วันนี้นะคะ ก็จะเป็นการรายงานความก้าวหน้าของทั้ง สี่ โครงการย่อย
ก้อนเห็ดเนี่ย ถ้าต่อไปเจ้าใหญ่ๆก็จะเอามาให้หนอนของอาจารย์น้ำกินแล้วเรารับซื้อกิโลละยี่สิบบาท ผมคิดว่าเขาก็จะได้กิโลละยี่สิบบาทจากหนอนก้อนนี้
วัตถุประสงค์หลักของเสบียงเมืองโมเดลก็คือเราจะเป็นแหล่งวัตถุดิบผลผลิตทางการเกษตรเพื่อที่จะเซิร์ฟกับเมืองยะลานะคะให้ได้ใช้ ผักผลไม้ในท้องถิ่นนะคะ
สาเหตุหลักนะคะจนกระทั่งถึงปัจจุบันคนจนส่วนใหญ่ของเราคือมีทักษะแต่เล็กแต่ต้องการทำงานต่อ pain point ที่เราเจอคือผ้าที่เรามาแปรรูปนั้นไม่มีลวดลายอัตลักษณ์ตัวเองนะคะ
โอ เอ็ม สี่ เนี่ยเราพัฒนางานมาทั้งหมดเป็น โอ เอ็ม น้องใหม่ล่าสุดของทางยะลานะครับ เราโตมาจากงานข้อมูล จึงแบ่งครัวเรือนยากจนออกเป็นสอง part นะครับ part แรกก็คือในเรื่องของตัวเกษตรกรรมนะครับ กับตัวที่สองก็คือในส่วนของช่างก่อสร้างสำหรับคนเมืองนะครับ
เพราะฉะนั้นในแต่ละโครงการย่อยก็จะมาวิเคราะห์ตัวที่เรียกว่า Pro-Poor Value Chain แล้วก็ให้ทางท่านผู้ทรงคุณวุฒินะคะได้มาช่วยดูว่าสิ่งที่นักวิจัยของเราเนี่ยวิเคราะห์ออกมาเนี่ย มันมีความเป็นไปได้อย่างไรหรือจะเติมเต็มอย่างไร หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาคุยกันในเรื่องของการ เชื่อมโยงไปกับสิ่งที่เราจะเดินต่อไปข้างหน้า
สามารถที่จะให้ผู้ประกอบการไผ่เนี่ยเขามีรายได้ด้วย คนจนสามารถไปตัดไผ่
ประเด็นของ โอ เอ็ม มันจะต้องเป็นเชิงยุทธศาสตร์ มันจะไม่เป็น
แรกก็คือเรื่องของ พี พี เอ โอ เอส ประเด็นที่สองเรื่องของ
เราจะต้องเก็บแต่ละ โอ เอ็ม จนครบทั้งหมด สี่ โอ เอ็ม ซึ่ง
ได้นะคะ ก็รวมกลุ่มมัดมัดกันไว้ ถ้ารวมกลุ่มกันแล้วอย่างรวม คุณมีการจัดการทรัพยากรที่เราใช่ไหมคะ นะ นะคะ
และสิ่งที่จะต้องขยับต่ออีกอย่างหนึ่งก็คือการที่จะช่วยกันมาวางแผนในการจัดทำเรียกว่าแผนบูรณาการการแก้ปัญหาความยากจนภายใต้แผนพัฒนาจังหวัดยะลา ซึ่งจะต้องมาจากสิ่งที่เราถอดบทเรียนออกไปเนี่ยค่ะแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับงานที่หน่วยงานทั้งหลายเขาทำกันอยู่แล้ว แต่เราเข้าไปเติมเต็มแล้วก็เดินคู่ขนานไปกับทุกหน่วยงานค่ะสองวันมานี้สิ่งที่ผู้ทรงคุณวุฒิพูดตรงกันมีอยู่ประมาณ สองสาม เรื่องนะคะที่สำคัญอันดับแรกเลยการทำงานลักษณะแบบนี้ค่ะการทำงานเชิงพัฒนาเนี่ยความจริงใจ โดยความจริงใจตรงนี้มันจะต้องออกไปอยู่ที่ว่าหลังจากงานวิจัยแล้วเสร็จ เราต้องสร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้นกับพื้นที่จริงๆคือเราทำอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องคิดตลอดเวลาเลยว่าถ้าวันหนึ่ง งานจบแล้วเราถอยออกมา ความยั่งยืนเนี่ย จะต้องมีไว้กับพื้นที่เขาต้องเดินต่อได้อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ
วชชมี best practice การทำงานกับชุมชนเนี่ยที่ดีมาก ลงไปในพื้นที่ราชภัฏยังยัง